สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องพี่นะในชุดรับเช้าของเรานะครับในชุดนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่นะครับนะตราตรึงหัวใจเช่นเคยนะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับในช่วงวันศุกร์ของเรานะครับวันนี้มีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้างพี่นะเช้านี้เป็นชุดใหม่นะครับนะอยากให้พี่ๆลองรับชมดูก่อนนะครับพาของเราดูเด็ดเผ็ดมันอีกเช่นเคยนะครับตามสไตล์ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับไปแล้วกันพี่นะครับไม่ต้องอะไรมากมายแล้วใส่กันเลยดีกว่ารายการแรก สำหรับรายการแรกนะพี่นะเปิดไปเดิมไปด้วยนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเลย นะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเกษมเลยพี่นะครับเป็นเหรียญกลมโอ้เก่าจริงนี่ส่องแค่พื้นผิวก็น่าจะรู้แล้วพี่พระเก่าจริงนะครับหลวงพ่อเกษมครับพี่ด้านหลังปี37นะครับปี37ครับพี่นะครับสุสานไตรรักษ์นะครับลำปาง โอ้โหพี่พระสวยมาก หลวงพ่อเกษม เขมโกนะครับเห็นไหมพระสวยมากเลยพี่300 บาทนะครับเปิดประเดิมนะเปิดประเดิม300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงปู่แพ้วปาวโลครับพี่ นะครับพี่จ๋าหลวงปู่แพ้วปาวโลนะพี่นะวัดเจริญนะครับดูเนี่ย โอ้ อันนี้คืออยู่ในเลี่ยมเขาเรียกวินเทจแบบโบราณโบราณหน่อยนะนะครับมันเก่าพี่นะครับเอา300ปู่แพ้วนะครับเช้าๆนะเช้าๆเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับเราก็หลวงพรมหลังเข็มกัดอันนี้สวยพี่เข็มกัดนี่ได้สวยเลยเนื้อเดิมเลยไหม พี่ลองดูเนื้อดิ เห็นไหมได้สวยและเนื้อเดิมเลยพี่ หลวงพรมหลังเข็มกัด สัก300 บาทพี่เอาแบบเบาๆในพี่ดาวใจคนตื่นเช้า น้ำหลังเข็มกัดนะเบาๆเอาใจคนตื่นเช้า เอา300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็อันนี้เป็นเทวรูปครับพี่ นะครับองค์นี้เป็นพระเทวรูปนะครับนะเป็นเทวรูปพวก เขาเรียกอะไรนะเทวรูปพวก เชียงแสนเชียงรุ้งอะไรประมาณนี้นะครับปกติเคยเจอแบบเป็นพวกเนื้อสำริดนะเป็นเนื้อสำริดอันนี้เป็นเนื้อแบบเนื้อทองผสมครับพี่นะครับอันนี้เนื้อทองผสมนี่เก่าเก่าปึ๊กเลยพี่เอา300เทวรูป นะครับเป็นเทวรูป300 บาทนะครับก็บอกแล้วแบ่งนี่สมเด็จสองคองเนี่ยอันนี้เป็นสมเด็จฝากกูครับพี่วัดระฆังฝากกูครับพี่ เนี่ยครับพี่จ๋าวัดระฆังฝากกูครับพี่นะครับพี่วัดระฆังเลยนะครับเป็นของหลวงสิทธิการนะครับเป็นพิมพ์หลวงสิทธิการพิมพ์ฟอร์มจะร่ำนะครับพี่นะพิมพ์ฟอร์มจะร่ำสันนะครับแล้วดูพิมพ์เด้อ นี่คือสมเด็จวัดระฆังฝากกูครับพี่ นะครับสมเด็จสองคอง เอาแบบราคาแบบแบ่งปันนะเอา300สองคองนะครับสองคอง300คือผมรัวให้เลยนะเช้าเช้าเดี๋ยวผมรัวให้เลยพี่นี่ครับพี่พระกิ่งประธานพรดีดน้ำมนต์นะครับจะมีหม้อน้ำมนต์อยู่เห็นไหมนะครับพระกิ่งดีดน้ำมนต์ เนี่ยครับพระกิ่งดีดน้ำมนต์เอาราคาแบบแบ่งนะ เอา 300 บาทนะครับเป็นพระกิ่งดีดน้ำมนต์เก่า นะครับพระกิ่งดีดน้ำมนต์เก่าอะพี่เอา300 บาท นะครับ ดีดน้ำมนต์นะดีดน้ำมนต์เรา300นะครับดีดน้ำมนต์300แบบเบาๆไปพี่นะครับดีดน้ำมนต์เป็นพระกิ่งนะครับโอ้นี่เก่าจริงนะครับแล้วก็เป็นพระชัยอีกหนึ่งองค์อันนี้พระชัยนี่ก็เก่าเนื้อสำริดเลยพี่ นะครับพระชัยเนื้อสำริดนะพี่จะดูดิ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดิพระชัยเนื้อสำริดนะ นี่ เอาพระชัยนั่งบัวจะเป็นท่านเจ้ามาด้วยพี่เอา300นะครับเอาจะที่ไหนก็ได้เอาแบ่งนะครับผมบอกแล้วเช้านี้นะครับใจคนตื่นเช้านะมาเพื่อแบ่งเลยนะครับโดยเฉพาะแล้วก็องค์นี้พี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อสด ดูดิ เนี่ยดูหน้าได้เลยเนี่ยเห็นไหมล็อกเก็ตพ่อสดพี่แท้ดูง่ายนะครับอันนี้หลังยันเหรียญเลยนะเนี่ยเหรียญท่านจะยันตัวนี้เลย นะครับนี่ครับพี่นะครับเหรียญท่านจะยันตัวนี้เลยไหม เอา500พี่นะครับล็อกเก็ตพ่อสดเอาแท้ดูง่ายอ่ะราคา500ว่าราคาที่แบบแบ่งนะนะครับแล้วก็ทุ่งน้อยยุคต้นเนี่ย เนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะครับเนื้อทุ่งน้อยเนี่ย จะเอาไปใช้จะเอาไปบูชาจะเอาไปรัตนาพุทธคุณนะครับ โอ้โหคราบขี้เบ้าเดิมเลยพี่เนี่ยเม็ดหลุมกวด นะครับเอา500ทุ่งน้อย นะครับเนี่ยทุ่งน้อยเนี่ย เอา500 บาทนะครับทุ่งน้อย500 บาท ราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆครับพี่ แล้วก็องค์นี้ นี่ไม่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหอันนี้เป็นหลวงพ่อผาด นะครับพ่อผาดดงตาลเนี่ยพี่ นะครับอันนี้แท้ดูง่ายเลยพี่พ่อปานปลุกเสกนะ เนี่ย อันนี้เป็นเนื้อออกโซนแดงออกแดงอ่อนออกส้มๆเอา500นะ500แล้วก็องค์นี้น่าจะเป็น ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าหลวงพ่อเตียงไหมหรือหลวงพ่อทางเขตพิษณุโลกอะพี่พิษณุโลกหลวงพ่อเตียงหลวงพ่ออะไรทางโซนนี้พิจิตรพิษโลกอะพี่เนี่ย นี่ครับพิษโลกป่ะพี่ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เก่าจริง เอา300ไม่ได้เอารุนแรงนะเอาไปแบ่งนะเอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็รูปหล่อนะวันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะรูปหล่อลอยองค์พี่ เนี่ยรูปหล่อลอยองค์ครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเกษม นะครับหลวงพ่อเกษมเอา300 บาทนะครับรูปหล่อพ่อเกษม300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าองค์นี้จะเป็น วัดขวางฐานสูงนะวัดขวางอันนี้ก็ดูง่ายนะ แนววัดขวางฐานสูงครับพี่ เห็นไหมพระแบบเรียกอะไรพระดูง่ายนะครับ <laughs> พระดูง่ายเอาจริงๆเลยคือพระดูง่ายนะครับวัดขวางฐานสูงนะ เอา300 บาทนะวัดขวางฐานสูงมเหสวน นะครับมเหสวน ดูดิมเหสวน เนื้อสวยมากครับพี่มเหสวนนะ ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะ เนื้อสวยเลยสำหรับมเหสวน เห็นไหมพี่ สวยเลยสำหรับมเหสวน สวยดูง่ายนะเห็นไหมโอ้มเหสวนพี่ไม่จัดไม่ได้พี่นะใช่ไหมไม่จัดไม่ได้ครับพี่นะครับสำหรับมเหสวนนะ เอา มเหสวนเอา300นะครับเช้าเช้าเลยแบ่งเลย แบบแบ่งเลยเอา300 บาทนะครับเราก็ โอ้โหพี่ดูเนี่ยนี่หลวงพ่อทาเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็น หล่อโบราณครับพี่นะรุ่น2มีหูนะหลวงพ่อทา นะครับองค์นี้นะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับพี่นะรุ่น2มีหู เนี่ย รุ่น2มีหูครับพี่นะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นะครับรุ่น2นี่ดูง่ายนะครับผิวเดิมแล้ว300เอารุ่น2นะพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะ เนี่ยว่าพ่อทาวัดพะเนียงแตกแล้วก็องค์นี้ก็เดิมธรรมชาติเหมือนเดิมครับพี่นะครับผิวไฟยังลุ้งๆในร่องเลยพี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้เป็นเข่ากว้างหลังเรียบ นะครับหลวงพ่อพรหมครับพี่นะครับเข่ากว้างหลังเรียบโอ้โหจัดแบบคือจัดแบบแบ่งอย่างเดียวดูดิดูหน้าดูตาเนี่ย มิติหน้ามิติตาเนี่ยแบบโอ้โหพี่ยันนี่คมกิ๊บไปนะ เอา300 บาท นะครับ300แล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นปี24สำหรับหลวงปู่ทวดนะองค์นี้นะเป็นปี24ครับพี่นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงเนี่ยนะถ้าเนื้อโซนนี้นะพี่นะจัดอยู่แล้วนะครับทางเราจัดอยู่แล้วพี่ ชื่นชอบเนื้ออยู่แล้วเห็นไหม เนี่ยชื่นชอบเนื้ออยู่แล้วพี่ เอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็พระลีลาอันนี้จะเป็นขุนแผนชมตลาดเนื้อผงน้ำมันที่พี่หลวงพ่อกวยนี่ดูง่าย ขุนแผนชมตลาด แนวขุนแผนชมตลาดนะหลวงพ่อกวยครับพี่ดูง่าย โอ้เป็นไงชมตลาด เอาชมตลาดนะเอาไป500ชมตลาด500 บาทนะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นของหลวงพ่อสุดครับพี่นะครับนี่หลวงพ่อสุด แนวรุ่นโปรดเกล้านะครับโอ้โหเปียกทองเดิมๆเลยพี่นะรุ่นโปรดเกล้านะ แนวเปียกทองเดิมๆเลยพี่ ปี29เอา500 บาทนะครับพ่อสุด รุ่นโปรดเกล้านะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพ่อปานเนี่ยพี่นะครับเป็นพิมพ์คุดโอ้โหพี่ดูกันเห็นไหมผิวไหวไหมดูดิดูเนื้อเนี่ยนี่ดูรอยอุดเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูรอยอุดนะครับ เอา500นะครับพ่อปานนะ เอา500 บาทนะครับพ่อปาน ซุ้มกอแนวซุ้มกอนี่ก็เนื้อสวยพี่นะครับอ้าวเนื้อสวยเนื้อได้เดิมพี่ดูแร่มะขามแล้วกันแนวนะพี่ลองดูเนื้อแร่มะขามแล้วกันพี่นะครับงามจับใจเหลือเกินนะครับโอ้โหยิบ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 เลยพี่เห็นไหม นะครับงามจับใจพี่เอา องค์นี้เอา300นะครับโอ้โหพี่ราคาแบบเนาะราคาแบ่งกันจริงๆนะครับผมมาเพื่อแบ่งโดยเฉพาะเลยพี่นะครับไม่ใช่ธรรมดานะผมมาเพื่อแบ่ง โดยเฉพาะเลยพี่นะครับ แล้วพี่ก็ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนื้อเขาธรรมชาตินะครับพี่จ๋าเนี่ย นะครับดูเนื้อดูคราบเบ้านะครับอันนี้เป็น โอ้โหพี่ดูรอยตะไบเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อหลวงปู่รอดนะพี่นะหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับพี่นะครับร่องรอยตกแต่งร่องรอยแทงตะไบเดิมมาก หลวงปู่รอดนะเอา300ปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเอา300 บาทนะครับปู่รอดแล้วก็ เหรียญหลวงพ่อคูณ นะครับหลวงพ่อคูณเนี่ยพี่นะครับรุ่นรับเสด็จครับพี่ นะครับหลวงพ่อคูณนะรุ่นรับเสด็จ โอ้โหพี่ดูผิวคือเหรียญเขาแขวนเห็นไหมเนี่ยมันจะยืดๆหน่อยนะครับเพราะแขวนเขาใช้พี่เหรียญใช้พุทธคุณนะเอา300บาทนะครับแล้วก็รูปหล่อองค์นี้เป็นของหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับได้เป็นห้วยเขน นะครับก้นอุ ห้วยเขนนะครับพี่ดูคราบความเก่าในการใช้งานเนี่ยนะครับพี่ลองดูคราบความเก่าร่องรอยในการใช้งานเนี่ยเอาไป300นะห้วยเขนนะครับแล้วก็หลวงพ่อยอด นะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับพี่นะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อยอดนะ หล่อโบราณรุ่นแรก หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ เอา500 บาทนะครับพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับแล้วก็องค์นี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะนะครับเขาเรียกว่ากรุนาดูนครับพี่พิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์ใหญ่กรุนาดูน แค่ชื่อนี้ก็รู้แล้วพี่ดูดิ นะครับมาพี่ดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติเลยนะครับกรุนาดูนครับพี่นะครับ โอ้โห ชัดเจนนะครับอ่ะชัดเจนครับพี่นาดูนนะ องค์ใหญ่บรึคึกเลยพี่โอ้โหใหญ่จริง นะครับองค์ใหญ่จริงนาดูน เอา500กรุนาดูนน่าใช้นะครับเพราะว่าเป็นพระองค์ใหญ่นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับเป็นพิมพ์เจดีก็จะมีคราบรักนะครับเขาลงรักสมัยก่อนมาพี่เห็นไหมนะเป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังนะพี่นะผ่านการลงรักมาแบบว่ารักแห้งมากนะครับพี่รักแห้งมากนะครับรักมีอายุแน่นอนรักแบบนี้นะครับ เอา300สมเด็จนะครับลงรักเอา300 บาทนะครับ300แล้วก็ขาโต๊ะครับพี่นะหลวงปู่โตแช่น้ำมนต์นะขาโต๊ะดูคราบได้เลยพี่นี่คือคราบร่องรอยการแช่น้ำมนต์นะครับนี่คือคราบร่องรอยการแช่น้ำมนต์ครับพี่ ถ้าบอกไม่ธรรมชาติไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นะครับพี่ถ้าบอกไม่ธรรมชาตินะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเดิมซะขนาดเนี้ย นะครับนะเดิมซะขนาดเนี้ยใครโจทย์ใจไหว โอ้โหนี่สุดจริงพี่ นะครับนี่สุดจริงพี่เอา300 บาทนะครับขาโต๊ะนะครับขาโต๊ะ300นะครับแล้วก็หลวงพ่อโบครับพี่นะครับหลวงพ่อโบเนี่ย นะครับถือหม้อเนี่ยนะครับหลวงพ่อโบ โอ้โหพระสายใต้พี่นะครับหลวงพ่อโบนะ หล่อโบราณแบบ เนี่ยพี่แบบหนึ่งเดียวเลยดูดิเนื้อเข้าใจง่าย นะครับเนื้อหล่อโบราณแบบนี้เป็นเนื้อที่เข้าใจง่าย เอา900แล้วพ่อโบนะพี่นะน่าจะรู้จักกันดีพี่พ่อโบสายใต้อะนะครับสายเหนียวอะนะครับหลวงพ่อโบนะครับแล้วก็เหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้อาจ จะช้ำหน่อยนะครับเนี่ยดูดิ นะครับเหรียญนี้อาจจะช้ำหน่อยแต่โอ้โหพี่เอ้ยหลวงพ่อลุ่งนะครับเหรียญรูปทรงหยดน้ำ เห็นไหมดูแขวนเนี่ยแขวนจนยืดหมดแล้วอะนะครับแต่ได้ใช้พุทธคุณแน่นอนเอา500 บาทนะครับหลวงพ่อลุ่งครับพี่ นะครับหลวงพ่อลุ่ง เทวรูปช้างนะครับองค์นี้เป็นเทวรูปช้างเก่า เห็นไหมเทวรูปช้าง นะครับองค์นี้เป็นเทวรูปช้างเก่าๆเลยพี่ นะครับเทวรูปช้างเก่าช้างเดิมช้างธรรมชาติเลยพี่นะเป็นเทวรูปนะ นะครับพี่จ๋าเป็นเทวรูปช้างเก่าช้างเดิมช้างธรรมชาตินะครับเทวรูปลงกู่อันนี้เดิมๆเลยนะดูดิ เนี่ยเทวรูปครับพี่ดาวเทวรูปช้างเอา500ครับพี่เทวรูปช้างนะครับแล้วก็ปู่ทวด นะปู่ทวดองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์กลางครับพี่นะครับดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติได้เลยพี่นะครับผิวพรรณเป็นไง เดิมจริง นะครับผิวพรรณเป็นไงล่ะพี่เดิมจริงนะครับเอา500 บาทนะครับเราก็พระรอดนะครับโอ้โหพระรอดนี้ไม่ธรรมดานะดูเนื้อเนี่ย พระรอดนะครับพระรอดลำพูน โอ้ยแกร่ง เดิมนี่ดูด้านหลังนี่ย่นเลยเนี่ยเหี่ยวย่นเลยเนี่ยเอา300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นของหลวงพ่อเขียนนะครับนี่เลยพี่นะครับดูหน้าดูตาดูพิมพ์เนี่ยหน้าแขวนหน้าใช้ครับพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อเขียนนะหน้าแขวนหน้าใช้มากนะครับอักขระด้านหลังชัดเจนไม่ต้องกลัวเลยพี่นะครับมาพร้อมกับเลี่ยมเงินพร้อมแขวนพร้อมใช้ นะครับนะมาพร้อมกับเลี่ยมเงินพร้อมแขวนพร้อมใช้ เอา900 บาทเนี่ยดูราคาดิพี่900 บาทนะครับ ราคาแบบเบาหวิวนะครับราคาแบบเบาหวิวแล้วก็องค์นี้พี่นะปิดตายันน่อง นะครับพี่ปิดตายันน่อง สวยจริงนะครับดูดิยันน่องแปะแปะแปะไว้พี่นะครับนะดูการวางยันตำแหน่งยันได้ นับหลวงพ่อทับแล้วพี่เอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะขุนแผนขี่หงพาย นะครับนะขุนแผนขี่หงพายกับพี่เนื้อมวลสารนะครับต้องใช้คำนี้พี่เนื้อมวลสารนะชัดเจนก็พี่มีคราบทองแบบประปรายอยู่ในซอกลึกนะครับเรายังพอมองเห็นพี่พระกดพิมพ์ชัดเจนนะครับการกดพิมพ์ของพระพี่นะมีการกดที่คมนะพิมพ์เขาเวลากดเข้าไปมันจะคมพี่ด้านหลังมันจะแอนหน่อยมีร่องรอยลายนิ้วมือเดิม นะครับด้านหลังจะแอนหน่อยและมีร่องรอยลายนิ้วมือเดิม นี่แหละพี่ ที่สุดแล้ว นะครับนี่แหละพี่ที่สุดแล้วเอาไป500 บาทนะครับ ราคาแบบเนาะราคาเนาะพี่น้องนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกนะพี่นะครับเขาเรียกว่า ดอนเจดีนะครับนะสมเด็จอะไรนะสมเด็จยุทธหัตถีป่ะ เนี่ยสมเด็จอุ้ยโอ้โหแม่ องค์นี้บอกแล้วว่าเข้มขลังนะพี่นะอนุสรณ์ดอนเจดีพี่ นะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะพี่สุพรรณบุรีหลวงพ่อมุ้ยเสกนะ อันนี้แท้คากล่องเลยพี่ แท้คากล่องเลยพี่จ๋า สวยจริง เขาเรียกว่าพระผิวหิ้ง เอา500 บาท500 บาทนะครับ หิ้งแบบนี้พี่ดูดิกล่องเดิมเขาเนี่ย นะครับเอา500นะครับพระมุ้ยเสกพี่น่าไปใช้นะ นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่นำหน้าไปใช้แล้วก็องค์นี้ โอ้ท้ายย่านครับพี่นะครับดูเนื้อได้เลยเนี่ยดูคราบดูเนื้อดูธรรมชาติ เห็นไหมดูคราบดูเนื้อและดูธรรมชาตินะครับสำหรับท้ายย่านนะ โอ้ท้ายย่านตรงนี้แบบสุดพี่นะครับสุดกว่านี้ไม่มีแล้ว แนวสุดครับพี่สุดกว่านี้ไม่มีแล้วเนี่ย ท้ายย่านเอา900พี่นะครับ นี่ปิดตาที่เก่าแก่ที่สุดท้ายย่านพี่นะ900 บาทนะครับน่าใช้ นะครับน่าใช้น่าแขวนครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น เนื้อว่านนะครับพี่เป็นเนื้อว่านเลย เห็นไหมนี่องค์นี้เป็นเนื้อว่านเลยพี่ นี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อว่านนะเนื้อว่านองค์นี้เอา900พี่นะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านเนี่ยพี่นะครับข้ามน้ำว่านเดิมๆเลยนะ97ครับพี่900 บาทนะครับ97 97 900แล้วก็ปิดตาพ่อเขียวนะพี่นะพ่อเขียว นี่เลยพี่ปิดตาของท่านเลยพี่พ่อเขียวหลงมนนะ หลงบนเนี่ยโอ้โหดูดิ อันนี้เอาดูง่ายนะเปิดดูง่ายเลย นะจบง่ายเนี่ยดูง่ายจบง่ายนะปิดตาพ่อเขียว เอา900พี่ อันนี้ตัวจริงครับพี่นับยุคต้นนะ900 บาทนะครับปิดตาพ่อเขียวแล้วก็เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญกลมครับพี่นะพ่อเงินวัดดอนเยหอมนะครับโหเหรียญโคตรดูง่ายพี่ดูดิเนี่ย พ่อเงินวัดดอนเยหอมพร้อมกรอบเงินเลยนะ นะครับพร้อมกรอบเงินนะพี่มีที่ไหนอีกแล้วมันไม่มีอีกแล้วพี่ปี18นะครับจะไปหาที่ไหนได้เล่านะครับไม่มีอีกแล้วนะ เอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ โหองค์นี้เนื้อโซนตุ๊บตับนะครับองค์นี้นะเนื้อโซนตุ๊บตับเลยพี่ เห็นไหมเนื้อโซนตุ๊บตับดูง่าย เอา โซนตุ๊บตับนะ เนี่ยโซนตุ๊บตับครับพี่นะครับตุ๊บตับเอา900 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเนื้อดูง่ายนะครับเนื้อดูง่ายแล้วได้เดิมพี่900 บาท นะครับแล้วก็ องค์นี้พี่รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็น หลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะ นะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่นะครับขออนุญาตแกะอันนี้ชัดเจน นะทางเราไม่เคยขาดจัดให้ตลอดดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงดูร่องรอยการอุดเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อผงด้านในเขาบดผงอุดนะเห็นไหมผงมันจะเป็นก้อนๆเป็นเม็ดขาวๆเห็นไหมนะมีมวลสารแน่นอนครับพี่นะครับไม่ใช่เป็นปูนปลาสเตอร์นะอันนี้เป็นผงพุทธคุณอุดพี่มันจะมีเม็ดมวลสารขาวๆอยู่ด้านในเนื้อเห็นไหม900ไปพี่แบ่งให้900 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ